พรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อแก้อย่างเดียวเหรอครับแก้หนึ่งหนึ่งสองเหรอ ถ้าไม่แก้แล้ววันนี้ประเทศนี้มันจะล่มจมไป พรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อ ล้มล้างเหรอ เกิดมาเพื่อแก้กฎหมายตรงนี้เหรอแล้วถ้าแก้แล้วประเทศนี้เป็นเทวดาหมด ผมจะยอมแต่ท่านไม่ยอมอะไรเลย กูจะต้องถือหนึ่งหนึ่งสองไว้ในกระเป๋ากูต้องทำลายเป็นโจรก็ยอมครับเป็นโจรที่รักชาติเป็นโจรที่รักสถาบันเป็นโจรที่ปกป้องบ้านเมืองนี้และปกป้องสถาบันด้วยหัวใจด้วยเลือดเนื้อของผมผมอาจจะขอเขาว่า ขอออกกฎหมายใหม่ ยิ่งไอ้คนที่หมิ่นสถาบันแล้วไม่ติดคุก ดีไหม แต่ท่านอย่าหลงละเลงคำว่าสิบสี่ล้านเสียง เพราะมันไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่เรื่องชี้ขาดของประเทศนี้ มันเป็นเรื่องที่ ท่านต้องดูแลคนทุกคนแต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งท่านคิดไหมครับว่าถ้าท่านแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองบ้านเมืองนี้จะสงบ บ้านเมืองนี้จะสงบบ้านเมืองนี้จะเจริญ วันนี้ท่านได้รับเลือกตั้งมาแล้วครับ ท่านเก็บเรื่องนี้ไว้ในกระเป๋าไม่ได้เหรอ ประเทศนี้ ถ้าแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้แล้วมันจะล่มจมผมไม่ว่าเลย ท่านเสนอนโยบาย สองสามร้อยข้อท่านเป็นความหวังของคนไทยที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมือง ท่านละเพียงเรื่องเดียวท่านไม่ต้องไปด่าสว ท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้าม ท่านได้เป็นนายกแน่ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง ท่านยังไม่ยอมเลยครับ ผมก็จึงอยากจะถามว่าพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อแก้อย่างเดียวเหรอครับแก้หนึ่งหนึ่งสองเหรอ ถ้าไม่แก้แล้ววันนี้ประเทศนี้มันจะล่มจมไป มันไม่ใช่ครับท่าน มันมีเรื่องที่จะทำทำเรื่องที่ลุงตู่ทำไว้แล้วไม่ดีที่ท่านด่าผมเห็นด้วยทำไม่ได้เยอะแยะหมด ความเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์ แต่วันนี้ท่านยืนอย่างเดียวผมดูพฤติกรรมท่าน กูไม่ยอม นี่คือจุดยืนกู เหมือนกับทำให้ผมคิดได้ว่าเฮ้ยพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อ ล้มล้างเหรอ เกิดมาเพื่อแก้กฎหมายตรงนี้เหรอแล้วถ้าแก้แล้วประเทศนี้เป็นเทวดาหมด ผมจะยอม มันไม่ใช่ครับท่าน ท่านไม่ต้องไปชี้ที่ใครสองสามร้อยนโยบาย ที่ท่านออกมา ผมว่าหนึ่งถึงสองชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกครับว่าท่านจะแก้อะไร แต่เขาอาจจะถูกใจนโยบายท่าน เรื่องอื่นๆเขาหวังว่าท่านจะมาเปลี่ยนแปลง มันก็เป็นความหวังของคนไทยครับ ว่าพรรคก้าวไกลคนรุ่นใหม่จะมาพัฒนาประเทศผมก็แอบรอลึกๆครับ แต่ท่านไม่ยอมอะไรเลย กูจะต้องถือหนึ่งหนึ่งสองไว้ในกระเป๋ากูต้องทำลาย มันทำไมครับเนี่ยผมไม่เข้าใจ วันนี้เนี่ยท่านไม่ต้องไปชี้ที่สวไม่ต้องมาชี้ที่คนฝั่งนี้ครับชี้ที่ตัวท่านเองท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองภูมิใจไทยจะลงให้ท่านครับและไม่ร่วมรัฐบาลกับท่านด้วย แต่มันไม่ใช่ครับพฤติกรรมสิ่งที่หลายอย่าง ถ้าท่านถือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น เป็นพันธกิจของท่านเป็นสิ่งที่ท่านก็ต้องทำต้องทำให้ได้ ผม และพรรคภูมิใจไทย และพี่น้องประชาชนอีกหลายคน ก็ถือว่าเป็นพันธกิจของเราเหมือนกันที่จะคัดค้านท่านทุกวินาทีทุกอย่างทุกทาง ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ ผมเรียนด้วยความเคารพจริงๆว่า วันนี้สายวันนี้สังคมมองมา ทำไมท่านไม่ดูตัวเองบ้าง ท่านไม่ดูตัวเองบ้างทำไมท่านไม่หยุด ทำไมท่านไม่ลดลง ก้มลงสักนิดสิบสี่ล้านเสียงไม่ใช่เทวดา แต่นั่นเป็นเสียงของประชาชนครับแต่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอก มันเป็นยังไงผมไม่เข้าใจผมนั่งดูข่าวมา สามสี่ เดือนเนี่ย ผมเรียนด้วยความเคารพว่าเขาบอกว่าฝั่งนู้นฝั่งประชาธิปไตยเอ๊ะแล้วฝั่งผมมาจากไหนวะเนี่ยเป็นโจรก็ยอมครับเป็นโจรที่รักชาติเป็นโจรที่รักสถาบันเป็นโจรที่ปกป้องบ้านเมืองนี้และปกป้องสถาบันด้วยหัวใจด้วยเลือดเนื้อของผม ผมเรียนด้วยความเคารพครับ ถ้าไม่ได้พระเมตตาของระบบสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านไม่ได้เลือกตั้งหรอกครับ ท่านไม่มีทางได้ร้อยสี่สิบที่นั่งครับ ผมพูดได้เลยท่านลองไปพม่า อเมริกาช่วยอะไรได้ ทหารมันยิงดิ้นหมด วันนี้เหมือนกันครับประเทศนี้ถ้าไม่มีในหลวงไม่มีสถาบัน ลุงตู่กับลุงป้อมไม่กลับบ้านง่ายๆหรอกครับ <laughs> มีแต่จะลาก เอ็ม พี หก มาเล่นกับพวกคุณ ซึ่งไปแล้วก็ถือว่าโชคดีครับท่าน ใครก็รักพ่อรักแม่ตัวเอง ถ้าท่านปล่อยให้คนด่าแล้วไม่มีกฎหมายคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ยิงกันระเบิดแน่เมืองเนี้ย ประเทศไทยนี่เลยครับจะยิงกันที่ผายไว้ปวงหมด ผมอาจจะขอเขาว่า ขอออกกฎหมายใหม่ ยิงไอ้คนที่หมิ่นสถาบันแล้วไม่ติดคุก ดีไหม <laughs> มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว วันนี้เราอยู่ได้ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ปกปักรักษาเรามา มันเป็นยังไงย้ายผมไปคิดเลยว่าก้าวไกลอนาคตใหม่เกิดมาเพื่อล้มล้างหรือเปล่า ทำไมท่านไม่ยอมสักนิดถอยสักหน่อยหนึ่ง วันนี้ท่านยืนเด่นชนทุกคนที่ขวางกู ไม่ใช่บุคลิกของผู้นำประเทศ ไม่ใช่บุคลิก ของผู้บริหารประเทศ